เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักนิดตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ขาด
วิธีการแรกนะครับของการ Save Cloud ในเกมนี้ก็คือโหลดแอป Google Play Game มาก่อนนะครับสำหรับ Android นะครับ เพราะผมใช้ Android เนาะแนะนำแอป Google Play Game ครับกดเลยนะครับ ให้เรา Login ให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีเกมขึ้นมาครับว่าเราเคยเล่นเกมไหนบ้างครับผมก็มี Trucker Global Truck อาร์ โอ วี Free Fire Truck Brazil Truck Ultimate Minecraft Truck Indo อามาเนี่ยพวกเนี้ยนะนะครับ เราก็สามารถดูได้เนาะว่าแบบมีความสำเร็จอะไรบ้างเกี่ยวกับเกมนี้เนาะนี่ผมมีความสำเร็จ on the road นะฮะอะไรอย่างนี้เนาะเมื่อเรา Login แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปในเกมเลยนะฮะเล่นเลย แล้วให้เรามาที่หน้าหลักของเกมนะครับ ให้เรากดคำว่า Clould Save ครับ Clould Save นะฮะนี่ข้างๆคำว่า Change Profile ด้านบนเนาะกดเลย แล้วก็เขาบอกว่า Save or load data from cloud ก็คือ save cloud นะครับ เป็นการ Save รหัสเนาะในเครื่องนี้นะครับ แล้วเราจะสามารถเอาไปเปิดที่อื่นได้เนาะมันจะใช้แอป Google Play Game ครับในการ Save รหัสระหว่างเครื่องกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าของ iOS มันจะทำได้ไหมนะ ผมไม่ไม่เคยใช้ iOS นะ ให้เรากดคำว่า save ครับ เพื่อ save cloud ไว้นะฮะ กดเลย แล้วก็ are you sure do you want to save data or cloud to cloud นะครับ ให้เรากดคำว่า yes เลย กู save เลย yes โอเคครับ ตอนนี้เกมกำลัง Save นะครับ กดโอเคครับผม ถ้าเราจะเอารหัสนี้นะครับ ไปใส่ในเครื่องอื่นให้เรากด Cloud Save เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กดคำว่า load cloud ครับ นี่ Are you sure do you want to load your data from cloud นะฮะ ให้เรากดคำว่า yes เลยครับ แล้วรหัสนะครับ มันจะมาในนี้เลยนะฮะ นี่ผมย้ายจากมือถือมาไว้ในแท็บเล็ตก็ใช้วิธีนี้นะครับ แต่ผมไม่อยากกดโหลดมันเสี่ยงนะฮะ โอเค ก็คงจะประมาณนี้นะครับ วิธีการ Save Cloud ข้ามเครื่องนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่เขื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่เขื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับรอแรงเราอ้าวบ๊ายบาย